โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WOMKANEKI กันอีกเช่นเคยนะครับผมหลังจากที่ผมห่างหายไปนานนะครับผมก็จะกลับมาทำคลิปกันอีกเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมคลิปก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกม Minecraft นะครับผมจะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยครับผม โอเคครับผมท่านผู้ชมเคยเบื่อกันไหมครับเวลาแบบ เล่นเล่นอย่างนี้ครับเล่นเกมปุ๊บแล้วเห็นภาษาลอยๆภาษาไทยลอยๆอย่างนี้นะครับผม นี่ครับคำว่าเล่นคนเดียวอย่างนี้ครับเห็นไหมครับว่าสระเอลอลิงแล้วก็ไม้เอกไม้เอกตรงไม้เอกนะครับมันจะเป็นสระลอยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนแก้กันเลยนะครับผมส่วนวิธีจะเป็นยังไงก็ทำตามผมได้เลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมจะขอแบบเป็นภาษา อังกฤษเหมือนเดิมก่อนนะครับผมนี่ ภาษาอังกฤษนะครับผมรอสักครู่นะครับผม นะครับผมขั้นตอนที่2นะครับผมให้ท่านผู้ชมนะครับไปดาวน์โหลดตรงนี้มานะครับผม นี่ครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมให้ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดมานะครับผมก็กดไปที่ตรงนี้นะครับผมกดดาวน์โหลดไปปุ๊บแล้วก็กดดาวน์โหลดต่อไปนะครับผม แล้วก็เก็บไปที่ท่านผู้ชมเลือกเลยนะครับผมส่วนผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมก็จะอยู่แฟ้มนี้นะครับผมแล้วก็จะได้แฟ้มมาประมาณนี้นะครับผมถ้าผมสอนเร็วไปก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมผู้ชมนะครับคลิกเข้าไปครับ อย่างนี้นะครับผมแล้วก็กดมาที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ Copy รหัสผ่านมานะครับผมหรือท่านผู้ชมจะพิมพ์เอาก็ได้นะครับเป็นคำว่า Minecraft นั่นเองครับแล้วก็คลิกเข้าไปครับ แล้วท่านผู้ชมก็จะเห็นตรงนี้นะครับผมเป็นไทยฟิกตรงนี้นะครับผมลากมันออกมาก่อนนะครับผมแล้วก็ใส่รหัสวางไปนะครับผม ก็จะได้มาแฟ้มไทยฟิกมาประมาณนี้นะครับผม ก็เข้าเกม Minecraft นะครับผม แล้วก็ไปที่ Option นะสำหรับใครที่เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับผม ไปที่ Resource Pack ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Open Resource Pack นะครับ ปึ๊บ คลิกเข้ามานะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับไปที่ ไทยฟิกของเรานะครับ กดคัดลอกมาวางตรงนี้เลยนะครับผม แค่นี้นะครับผมก็กาออกไปได้เลยนะครับผม แล้วก็กดตกลงไปก่อนนะครับผมแล้วก็กดรีครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับเห็นไหมครับไทยฟิกเวอร์ชัน 1.13 นะครับผมก็กดเพิ่มเข้ามานะครับกดเย็ดไปครับ กด done นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ รอมาทำการลงให้เสร็จก่อนนะครับผม เห็นไหมครับเสร็จแล้วท่านผู้ชมก็ไปเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับผม มาที่ language นะครับแล้วก็เลื่อนหาภาษาไทยนะครับผมขอหาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับไทยประเทศไทยนะครับผม กดดอนไปนะครับผม ก็รอให้เกมมันรีสักครู่นะครับ ส่วนถ้าใครทำไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกผมได้นะครับ ผมจะหาวิธีแก้ให้นะครับ ท่านผู้ชมพอเสร็จอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมอาจจะตกใจนะครับว่าทำไมมันยังลอยอยู่นะครับ ไปที่ภาษาเหมือนเดิมครับผม กดใช้ฟอนต์ตัวนี้นะครับ กด ไปทีหนึ่งครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าฟอนต์มันเปลี่ยนไปนะครับผมเห็นไหมครับว่ามันไม่ลอยแล้วนะครับผมก็ เล่นได้ตามปกติเลยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ